หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกจะทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพันในรายการรถนิยม
นี่ เร็วๆกันเลยนะครับ มาถึงงานของเล่นละ สุดท้ายละของวันนี้ที่เราต้องเคลียร์งาน เนื่องจากสตูดิโอโรงรถนิยมของเราบริเวณด้านบนเราต้องใช้เก็บของแล้วเราคงต้องโกยของที่ ซื้อสะสมไว้นะครับเอามาแปลงสภาพให้มันกลายเป็นผลงาน อะไรก็ได้ของเราที่ที่ตามจินตนาการเราแรงบันดาลใจ ของเจ้าสามคันนี้ที่จะมาทำก็คือ ผมคิดว่าสมัยเด็กเนี่ย เราเคยไปนั่งร้าน barber นะครับซึ่งเราก็ต้องนั่งเก้าอี้ตัดผมของผู้ใหญ่อย่างที่เห็นด้านหลัง นะครับแล้วก็มีการเอาไม้กระดานมาพาดทำให้เรานั่งตัดผม นั่งไปก็กลัวเสียงแบตเตอรี่ไปร้องไห้ไปด้วยซึ่งเป็นธรรมดาของเด็ก เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติในร้านตัดผมซึ่งทำให้การควบคุม control การตัดผมของช่างเป็นไปได้ยากเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเรามีของเล่นพวกเนี้ย เปิดปุ่มแล้วมีเสียงมีพวงมาลัยมี อะไรที่มันเป็นของเล่นแบบรถจริงเด็กๆน่าจะชอบแล้วก็ทำให้เกิดการเบี่ยงเบนความสนใจให้เด็กมาเล่นของเล่นพวกนี้ทำให้การตัดผมของช่างง่ายขึ้น feeling ของเราที่ใช้นะครับก็อย่างที่ทราบของเล่นพวกเนี้ยมันมีขายตามร้านอยู่แล้วเราก็เลือกเอาตามรูปทรงที่เราชอบที่เราคิดว่ามันคลาสสิกที่สุดอย่างคันนี้ก็เป็น Cadillac นะครับซึ่งเราเห็นแล้วเราปิ๊งเลยชอบส่วนคันนี้จะเป็นคันเล็กลงมาหน่อยก็จะเป็น Mini Cooper ตัวใหม่ แต่ใจจริงๆแล้วที่เราที่เราชอบนะเราชอบของเล่นวินเทจผมเกิดในยุคนี้ ผมเกิดในยุคที่ของเล่นเป็นเหล็กเป็นสังกะสี ซึ่งมันมีการสูญหายมันมีการหายไปในยุคนั้นเพราะว่าหนึ่ง เนื่องด้วยกาลเวลาที่มันผ่านไปมันมันทำให้มันทรุดโทรมทำให้มันเป็นสนิม ทำให้มันผุพังไปตามสภาพเพราะฉะนั้น วิธีการ ของคนปัจจุบันก็เลยเลือกที่มาใช้งานไฟเบอร์งานพลาสติกแทน อีกอย่างหนึ่งคือความอันตรายสิ่งนี้เป็นสิ่งสำคัญที่เราต้องบอกก็คือ เมื่อมันเกิดการชำรุดทรุดโทรมผุพังไปแล้วเนี่ยมันมีสนิม เด็กๆมาเล่นเนี่ยอาจจะเกิดรอยขีดข่วนบาดแผลอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันกลายเป็นบาดทะยักไปได้ผู้ปกครองก็ไม่อยากให้มาเล่นเพราะฉะนั้น เอ่อเราคงต้อง delete โปรเจกต์นี้ทิ้งไปก่อนเพราะว่าต้องไปทำสีก่อนต้องไปทำให้มันกลับมาใหม่ในยุคมันก่อน ก็เวลาในตอนนี้มันอาจจะไม่ทัน แต่ว่า prop ต่างๆที่เราเตรียมไว้ก็เรียบร้อยแล้วนะ ครับ ถ้าเป็นเด็กๆนะยิงไอ้นี่ไปด้วย ตัดผมไปด้วยมันคงมันน่าดูนะครับอ่ะเดี๋ยวพักกันไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปหาซื้อคันใหม่ที่มันเป็นพลาสติกแบบนี้ดีกว่านะครับเพื่อความปลอดภัยของบุตรหลานของคนที่เอามาตัดผมนะครับก็ ยังไงก็แล้วแต่เดี๋ยวอันนี้เอาไปเก็บก่อนจริงๆเรามีหลายคันด้วยนะไม่อยากจะบอกเลยพวกนี้ ของเล่นยุคเราเดี๋ยวขออนุญาตไปทำสีทำอะไรเอาไว้ตอนหลังตอนหน้าเราค่อยมาทำเล่นกันแล้วกันอ่ะเดี๋ยวไปซื้อ อยากได้ที่เป็นมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่งนะครับสามเวอร์ชันพร้อมกันเลยเดี๋ยวไปทำกันในห้องนู้นนะครับก็มาดูกันว่าผลงานครั้งนี้ที่ประดิษฐ์จากเศษวัสดุของเหลือของเราในสตูแล้วมันจะออกมาเป็นโต๊ะตัดผมที่สวยงามได้ยังไง ไปสุดท้ายแล้วครับ สำหรับวันนี้ เคลียร์งานให้จบครับไป ก่อนอื่นเลยครับเดี๋ยวเราเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับก็จะมี อ่า เหล็กท่อนะครับแบบนี้ ก็อันนี้ส่วนของหน้าแปลนนะครับซึ่งตัวฐานมันเนี่ยเราคิดว่าเราใช้ล้อเก่าที่เรามีอยู่แล้วในสตูดีกว่าตอนนั้นเราทำรถกระบะไว้แล้วมันเหลือ แล้วมันเหลือเศษสามวงพอดีแล้วเราไปทำยางอะไรวงนึงพอดีเลย นะครับนี่ เจาะเป็นหน้าแปลนแบบนี้นะครับแล้วก็ล็อกน็อตเข้าไปแล้วเราก็ตั้งตั้งฐานขึ้นมา เอาเดี๋ยวขออนุญาตจัดการกับโครงสร้างมันให้เรียบร้อยก่อนนะครับ เราไปเจาะกัน ทีเนี้ย ผมว่าวิธีการคิดของเราคือเราต้องทำไงก็ได้ เราใส่ลูกปืน ให้มันสามารถหมุนได้ เผื่อเวลาช่างตัดผมว่าทำงานเขาจะได้ทำง่ายนะครับ ทีแบบนี้ไปเดี๋ยวไปซื้อลูกปืนก่อนนะครับก็ เดี๋ยวมาใส่หน้าแปลนตัวนี้ ไปเดินทาง ตอนนี้ นี่เห็นไหมครับใส่น็อตเรียบร้อยแล้ว แต่ทำให้มันหมุนได้นะครับ เพียงแค่ใส่บูทลงไปนะครับ อันนี้บูทก่อนประตูบ้านเลย เดี๋ยวใส่จระบีนิดนึง โอเค เดี๋ยวผมไปลำเลียงเจ้ารถผมก่อน ตามมาดูตรงนี้ดีกว่า มีไฮไลท์แล้วไหนๆเล่นของเล่นมันสนุกครับ นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราลำเลียงไปทางฝั่งนู้นนะครับ นี่สำหรับตัวที่จัดมาใหม่ นี่เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ อยากได้เป็น feeling มอเตอร์ไซค์บ้าง เดี๋ยวอันนี้ไว้ตรงนี้ก่อน นี่มีมินิไปแล้ว แล้วก็ อันนี้เป็นความหลังความใจวัยเด็ก เด็กไม่มีเล่น อันนี้จะเป็นโซนแบบเด็กเล็กนะครับ อืม ปึ๊บขึ้นมา เฮ้ยมันนี่มันเหมือนวันของเล่นไงไม่รู้ครับ แต่อันนี้เดี๋ยวดูก่อน ว่า feeling มันจะออกมาเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าชอบส่วนตัวเลย อยากเอามาทำพ่วงหลังลากแล้วก็เล่น นี่มันรายการรถนิยมหรือมันรายการ เพื่อเด็กและเยาวชน เอาไปลำเลียงไปก่อนครับทีละคัน ไปตรงนู้น เดี๋ยวไปลองวางดูว่าสภาพ feeling มันจะออกมาได้หรือเปล่าครับ นี่ครับถึงขั้นตอนทำโครงสร้างนะครับ เพื่อจะรองรับบริเวณด้านล่างนะครับ ต่อกันนี้ อ่าเพื่อที่จะ ทำจุดยึดให้มันเข้าไปนะครับอ่ะ งานเชื่อมกันอีกรอบนึงนะครับ เดินกันจนมืดแล้วโอ้ยมองไม่ค่อยจะเห็นด้วย เรื่องโครงสร้าง ไม่มีอะไรมากครับ มันก็หลักการเดียวกับการทำพวก ม้าหมุนหรือว่า ไอ้ของที่เคยเราเราทำ sidecar ไปก็คือยึดโครงสร้าง ให้น็อตเข้าไปจับโครงที่มันแข็งที่สุดให้ได้ ครับ เอามาเชื่อมกันต่อครับ เอาครับ วันนี้สายตาผมเริ่มจะไม่ค่อยดีแล้ว ขออนุญาตปิดงานวันนี้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยต่ออีกตัวหนึ่ง แล้วได้เสร็จโปรเจกต์ตกค้างของเรานะครับ เคลียร์งานเก่าสะสางงานเก่าในสตูดิโอของเราให้เรียบร้อย เอาครับเริ่มงานกันอีกวันหนึ่ง เมื่อคืนดึกไปหน่อยนะครับมา เดี๋ยวมาต่อกันนะครับ นี่ก็เหลือลำสุดท้ายแล้วเป็นมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวเราทำโครงสร้างอันนี้นะครับที่เมื่อวานทำค้างไว้ มันเป็นส่วนเติมเต็มชีวิตวัยเด็กของผมนะครับ เอาละครับแล้วแล้วสิ่งประดิษฐ์ของเรานะครับเป็น Children Barber Chair นะครับหรือเก้าอี้ตัดผมเด็ก ก็เป็นงานสำเร็จ ลุล่วงไปด้วยดียังขาดอยู่อีก สองสาม prop นะครับซึ่งเวลาเราไม่ทันแล้วแล้วก็ที่แรกเราว่าจะเขียนลวดลายลงไปที่ยาง วันนี้ก็เวลาหมดแล้วคงต้องพอก่อนนะครับเอาวันนี้เห็นเป็นรูปร่างแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ ผมคาดว่ามัน มันต้องเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่สามารถลดจำนวน ของเด็ก ที่ร้องไห้เวลาไปตัดผมในร้านตัดผมได้นี่ วิธีคิดของเราประมาณนี้เลยนะครับอ่ะใครที่มีไอเดียจะนำไปเล่นจะลองไปลองทำกันเรียนเชิญตามสบายนะครับความรู้เป็นของสากลนะครับทุกอย่างไอเดีย นำไปหยิบใช้ปรับใช้ให้เหมาะกับเราได้ กับการลองวันนี้เดี๋ยวนี้เรา set up บรรดาลูกๆของพวกทีมงานของเรานะครับก็จะมี เด็กๆมา ผมว่าภาพที่เราจะเห็นชัดเจนที่สุดคือการที่เอาเด็กจริงๆมาลองเล่นเอาเด็กจริงๆมาลองนั่งดูว่า อารมณ์ feeling เขาจะเป็นแบบไหนแล้วก็เดี๋ยววันนี้มีมีช่างตัดผมเป็นลูกน้องที่ร้านผมเองนะครับเดี๋ยวเขาจะมาลองตัดกับเด็กจริงๆ เราอยากดูว่าเฮ้ย เมื่อเขานั่งอยู่บนสิ่งประดิษฐ์ของเราเนี่ย แล้ว เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน happy มีของเล่นแล้วเขาจะร้องไห้หรือเปล่าแล้วมันจะสามารถลดจำนวนประชากรเด็กที่ร้องไห้ในร้านตัดผมได้จริงหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมกันครับกับรถนิยมวันนี้ ของเล่นต่างๆงานต่างๆเคลียร์กันเรียบร้อยแล้วก่อนที่เรา เดี๋ยวไปดู งานอื่นๆที่เราค้างๆกันนะครับสำหรับเทปนี้ครับ เฮ้ยท็อปขี้เหรอเนี่ยขี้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 เหรอเนี่ย แฮมเพิร์ดแม่งตก นี่ครับ เป็นบุตรชายของช่างภาพของเรา มา เฮ้ยทางนี้ดิทางนี้ดิ เฮ้ยมองลุงดิมองลุงดิมองลุงนี่มองลุงนี่ ฮะ อ่า
หยิบเอาอะไรอะไรมาพูดคุย สะพายกระเป๋าจะพาไปลุยข้างนอกกัน มองอะไรให้คลาสสิกก็ทำให้คุณต้องยิ้มตาม อยากจะชวนคุณมานั่งคุยกัน อยากให้คุณมาเสวนาสารพัน ในรายการรถนิยม